สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยก่อนเกมนะครับที่ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกครับที่ เชลซีนะครับจะบุกไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คครับ ก็ เจอกับนิวคาสเซิลนะครับ แข่งกันเวลาก็ ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับสำหรับเชลซี แล้วก็รู้สึกว่า PPTV นะครับน่าจะ ถ่ายทอดสดในคู่ของเรานะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลที่ติดตามในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้ก็คือหลีกทางให้กับทาง ทีมชาติไปนะครับ ก็ร่วม 2 อาทิตย์นะครับ ก็หายคิดถึงกันหลังจากนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมบอกว่า เกมหลังจากเนี้ยนะครับปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาแล้วก็ต่อไปมกราเนี่ย ช่วงฮารุโหดสำหรับทีมใหญ่จะกำลังจะมาแล้วนะครับ เกมถี่มากแล้วช่วงมกราเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีบอล FA ครับเข้ามาแทรกด้วยนะครับ ใครที่เข้ารอบไปอย่างคาราบาวครับอะไรพวกนี้ก็ทำใจแล้วกันนะครับ โปรแกรมมันจะเยอะนะ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ อย่างเชลซีก็โอเคครับไม่เป็นไรตกรอบไปก็ มันช่วย save ร่างกายนักเตะ ของทีมไว้ได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังเจอโปรแกรม ที่ ถี่มากอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกรณี เปลี่ยนตัว 5 คนเนี่ย ยังไงซะผมฟันธงนะครับ สุดท้ายแล้วพรีเมียร์ลีกก็คงทนกระแสไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะกลับมาใช้นะครับ เหมือนช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 5 คนนะครับ เพราะว่าลีกอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่าง ลีกล่างๆนะครับลีกรองของอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะดิวิชั่น1ดิวิชั่น2เดอะแชมเปี้ยนชิพ ประกาศไปแล้วนะครับว่าใช้กฎในการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 5 คนนะครับลีกยุโรปทุกลีกก็ใช้กันไปหมดแล้วนะครับมันตอนนี้มันเหลือพรีเมียร์ลีกก็น่าจะไม่เกินเดือนธันวาคมผมว่านะครับฟันธงตรงนั้นนะครับผมคิดว่านะไม่เกินเดือนธันวาคมหรือไม่ก็ คืออย่างเร็วก็คือปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ ว่าจะมีการประชุมแล้วก็โหวตอีกรอบนึงก็น่าจะโหวตผ่านไปนะครับ อย่างน้อยน่าจะ 14-15 เสียงอ่ะผมคิดนะครับจาก 20 ทีมนะครับเพราะว่าตามเกณฑ์ก็คือ 14 ทีมนะครับในการโหวตแต่ละอย่างนะครับในเรื่องกฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายแหล่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปคุยในประเด็นที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้ แถลงก่อนเกมนะครับในช่วงคืนวันพฤหัสเลยนะเมื่อวานนี้นะครับ ผมมาพูดทีหลังก็เอาเป็นประเด็นของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆช่องอื่นๆอะไรไม่ก็น่าจะพูดหลายประเด็นไปหมดแล้วนะครับก็เอาในมุมของผมแล้วกันนะครับมุมของผมล้วนๆเลยนะครับโอเคครับเราไปเริ่มนะครับจากการสัมภาษณ์ในประเด็นแรกนะครับเกี่ยวกับสภาพอาการบาดเจ็บของทีมนะครับ แลมพาร์ดบอกว่าพูลิซิชเนี่ยก็ยังไม่ฟิตนะครับ ก็น่าจะพลาด 100% นะครับคือเป็น คนเดียวที่น่าจะ 100% เลยครับที่จะ พลาดลงสนามนะครับส่วนคายฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็กลับมาจาก การกักตัวนะครับในเรื่องคือเจ้าตัวไปติดโควิดในช่วง ก่อนเกมที่เราชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปนะครับ ก็ มันส่งผลนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับถึงแม้ยังดีนะที่เราเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ดีนะครับเพราะว่าถ้าเจอทีมอื่นที่มันหนักกว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงานเข้าเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างเตียโกซิลวาเนี่ยเราก็ได้ คือคงไม่ได้ใช้งานเขาแน่ๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเตียโกซิลวานะ เพราะว่าคือเกิดจากอาการล้าอยู่แล้วครับในเรื่องการเดินทางไกลนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันคือแบบเขาไปรับใช้ชาติที่บราซิลนะครับแล้ว กลับมาคือแลมพาร์ดก็พูดเองใน press conference ว่า เตียโกซิลวาเพิ่ง landing ถึงอังกฤษเมื่อตอนบ่ายอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ คือได้พักนะครับคือคงไม่ได้เดินทางไปกับทีมนะที่นิวคาสเซิลนะครับคงไม่ได้เดินทางไปกับทีมแน่นอนนะครับ ก็ น่าสนใจครับมันเป็นการ ทดสอบเชลซีอย่างแท้จริงแล้วนะครับว่าจะ ในช่วงที่เตียโกซิลวาหายไปในเกมรับเชลซีจะ ละหลวมจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ประเด็นเปลี่ยนตัว5คนนะครับแลมพาร์ดก็พูดว่าผมคิดว่า สโมสรต่างๆก็น่าจะ มีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ความกังวลก็คือหลักๆเลยนะครับก็เรื่องสุขภาพนะครับของนักเตะ คือยังไงซะเนี่ยลีกอื่นๆเขาเปลี่ยนเป็น5คนอย่างเงี้ยครับผมว่า ทางอังกฤษเองผมเชื่อครับยังไงก็ต้องทำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผล ดีอะไรมากมายอะไรกับทีมสโมสรเท่าไหร่ครับแต่ว่าทีมชาติเนี่ย นะครับยังไงซะทีมชาติเนี่ยก็อยากจะใช้งานนักเตะที่แบบว่า สภาพร่างกายที่ดีสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงไม่ปกตินะครับมีโควิดเข้ามาเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะ คาดการณ์ได้ยากนะครับว่านักเตะคนไหนจะเจ็บหรือไม่นักเตะตัวหลักคนไหนจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับหรือจะติดเชื้อโควิดกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนวุ่นวายเหมือนคือตัวอย่างก็คืออย่างเช่นลิเวอร์พูลนะครับดูครับนักเตะเจ็บกระนาวเลยนะมันเป็นเรื่อง ปกติอยู่แล้วในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบนี้นะครับ มันจะส่งผลดีต่อทีมชาติด้วยซ้ำนะโดยเฉพาะทีมชาติอังกฤษนะครับถ้ากลับมาใช้การเปลี่ยนตัวผู้เล่น5คนได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่3คนแบบนี้มันก็จะทำให้นักเตะที่เป็นตัวหลักที่อยู่ในทีมใหญ่ หลายๆคนเจออาการบาดเจ็บโดยเฉพาะแฮมสตริงเนี่ยเจ็บกันเยอะนะครับในประเด็นนี้ผมก็เลยพูดไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะที่เป็นคลิปพิเศษนะที่ชื่อคลิปว่าคาดการ นักเตะใหม่นะครับคาดการฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่ผมก็ได้บอกแล้วว่า ทุกทีมอ่ะ นะครับเป็นเหตุผลสำคัญที่มองข้ามไปคือเรื่องโควิด -19 นะครับแต่ว่าทีนี้ เรื่องอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันมาเสริมนะครับมันทำให้ชัดเจนว่า ฤดูกาลเนี่ยใครมี squad depth ที่แข็งแกร่งแล้วแบบ รักษาการบาดเจ็บได้แล้วประคับประคองให้ทีมมีตัวผู้เล่นที่ สลับสับเปลี่ยนกันลงได้อย่างลงตัวเนี่ย น่าจะประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปนะครับเรื่องโควิดนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ในช่วงต้นฤดูกาลแต่ผมพูดไว้ก่อนหน้านั้นเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นะครับแล้วก็ โปรแกรมมันชุกอย่างเงี้ย สำคัญอยู่แล้วนะครับในการ rotation นักเตะในการจัดสรรปันส่วนนักเตะทุกคนในทีมนะครับ โอเคครับแล้วก็ พูดถึงในประเด็นเกี่ยวกับ9เกมนะครับในเดือนหน้านะครับก็คือเดือนธันวาคมเชลซีจะลงเล่นแบบ เยอะมากนะครับ9เกมนะครับ พักอย่างต่ำก็น่าจะ3วันเลยมา3วันเกม3วันเกมอะไรแบบนี้เลยนะครับแลมพาร์ดก็บอกว่า ตอนเนี้ยอาการบาดเจ็บมันก็แพร่หลายกันไปมากนะครับในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ ตัวเลขมันบ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วนะโปรแกรมที่เลื่อนเนี่ยที่แน่นและเลื่อนเวลาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราจะต้องดูวิธีที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงในการรับมือในการเจอโปรแกรม เยอะขนาดนี้นะครับแต่ผมก็เห็นใจในโปรแกรมเนี่ยนัดถัดไปที่เราเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยเตะซะเที่ยงวันเลยนะของอังกฤษนะ คือแบบ เชลซีซ้อมได้แค่ session เดียวเองนะแบบ คือวันศุกร์อะแค่เตรียมทีมเตรียมแผนอะไรรับมือกับนิวคาสเซิลแค่นี้เองนะครับแล้ววันเสาร์ก็ต้อง คือคืนเนี่ยอย่างวันศุกร์วันเนี้ยผมเชื่อนะก็ต้องเดินทางไปนิวคาสเซิลแล้วนะครับแล้วก็ลงแข่งเนี้ยมันเตรียมทีมแป๊บเดียวเองนะเพราะว่ากว่าจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยมันไม่ใช่วันพฤหัสนะครับวันศุกร์นะครับที่แบบว่าจะครบแต่ละคนนะครับแล้วมันมีมาตรการตรวจโควิดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับมันก็เลยแบบเตรียมทีมได้น้อยเวลาน้อยมากนะครับในการเจอนิวคาสเซิลก็ อย่าไปหัวร้อนอย่าไปหรือว่าอย่าไปว่าอะไรแฟรงค์แลมพาร์ดกับนักเตะด้วยนะครับในเกมนี้ถ้าผลงานมันไม่ได้ออกมาตามเป้าอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้อะไรแบบนี้ชนะหลายลูกชนะแบบสวยหรูอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของเบนชีเวลและพูลิสิตในการเล่นร่วมกันนะครับในทางกราบซ้ายในแลมพาร์ดก็บอกว่า คือต้องรอโอกาสนะครับต้อง หวังว่ายังไงในไม่ช้าเนี่ยก็จะได้เห็นทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันนะครับเพราะว่าพูลิสิตก็มีอาการบาดเจ็บที่เป็นปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะแฮมสตริงที่เขาเจ็บ ประมาณเนี้ยมาตลอดนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับ ส่วนเบนชีเวลเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับทีนี้เราก็ทาง ทีมแพทย์แล้วก็ตัวเขาเองก็ต้องหาวิธีแก้ที่มันเหมาะสมแล้วก็คืออย่างว่านะครับพูลิซิชอายุยังน้อยอยู่นะครับมันยังมีเวลานะครับในการแก้ไขในเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องของซูม่าในแลมพาร์ดก็ชื่นชมอยู่แล้วเพราะว่า สถิตินะครับที่ก็หลายๆคนก็ได้เห็นไปนะครับสถิติที่เกี่ยวกับ การรับมือลูกกลางอากาศนะครับ คือซูม่าเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเลยนะครับในลีก5ลีกยุโรปนะครับ แลมพาร์ดก็บอกเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของเรานะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าซีซั่นก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ฟอร์มเชลซีใน 7-8 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับเราก็ต้องรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้นะครับ ทางซูม่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญมากต่อ ทีมโดยภาพรวมนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเป็นบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเราไปดูรายชื่อนะครับที่ฮูสกอร์เขาคาดการไว้นะครับเนี่ยครับคือทางนิวคาสเซิลเนี่ยเจ็บยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ทราบนะไม่ได้ตามข่าวตรงนั้นนะครับเดี๋ยวยังไงก็ คงจะมีช่องอื่นก็ preview ไปก็ติดตามกันได้แต่ว่าผมก็เอาในส่วนของเชลซีแล้วกันนะครับ โกเนี่ยเมนดี้อยู่แล้วนะเฝ้าเสานะครับแบ็คขวาเนี่ย ก็ต้องเลือกเอานะว่าจะเอาลิสเจมหรืออัสปิริเกต้านะเพราะว่าลิสเจมก็ ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะก็ขออภัยนะครับผมไม่ได้ตามจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่นะ50-50 นะครับทั้งคู่โอกาสลงนะครับส่วนซูม่าตัวยืนอยู่แล้วนะครับรูดิเกอร์นี่ก็ ผมให้ 70% นะครับน่าจะลงสนามเบนชีเวลก็ คือเกมทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ ในเกมที่แล้วจะเจอกับไอซ์แลนด์ไม่ได้ลงสนามนะครับได้ยินมาอย่างนั้นนะครับก็น่าจะฟิตนะครับลงสนามนะครับส่วนกองกลางเนี่ย เมสันเมาส์เป็นตัวยืนแน่ๆครับกับกองเต้ส่วนอีกคนเนี่ยจะเป็นโควาซิชหรือจะเป็น จอร์จินโญ่นี่ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโควาซิชตามนี้เลยนะครับแล้วส่วนแนวรุกก็ซีเยสแทมมี่แล้วก็แวนเนอร์คืออาจจะเป็นเหมือนที่ฮูสกอร์คาดไปเลยผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะมีปรับเปลี่ยนในแบ็คขวากับเซนเตอร์ฮาล์ฟแค่นั้นเองนะครับส่วนตำแหน่งอื่นนะกองเต้กับเมาส์ยืนอยู่แล้วนะครับเป็นตัวยืนนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเขาเล่นระบบหลัง3นะก็คอยระมัดระวัง แม็กซิมแมงนะครับแล้วก็คาร์ลวิลสันแค่นั้นนะครับแล้วก็มีลองสตาฟเฮเดนอะไรพวกนี้ก็ รับมือไว้ให้ดีนะเพราะนิวคาสเซิลนัดที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมดูเช็คผลอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงนะครับในเกมที่แล้วของนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้ทุกทีมก็แข่งมา8เกมนะครับยกเว้นก็ทีมอื่นๆอย่างพวกวิลล่าแมนยูแมนซิตี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับ เกมที่แล้วเนี่ย นิวคาสเซิลแพ้เซานะครับ2-0 นะครับ ก็รูปเกมรู้สึกว่าเกมนั้นก็เชียร์ดัมกับสจวตอาร์มสตรองนะครับยิงเข้าไปนะเซา ก็ประมาณนั้นนะครับก็คือเหมือนเล่นหลัง3จริงๆนะครับเขาจัด 5-3-2 เลยนะแต่ว่าเวลายืนจริงผมว่า 3-5-2 นะครับ ก็เหมือนกับเกมที่แล้วก็ประมาณนั้นครับเจฟเฮนดิก อาเมลอนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ในนี้เขาไม่ได้ใส่มานะครับสำหรับ อาเมลอนนะครับ มิเกลอาเมลอนนะครับในเกมที่แล้วลงเป็นตัวจริงเลยนะครับ พวกจามาลลูอิสอะไรพวกนี้ก็น่าจะลงนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ นิวคาสเซิลนะเพราะว่า เดอะไวท์เกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไรอันเฟเซอร์นะครับ วิลสันก็ไม่รู้นะทำไมมันเขียนว่าคาราวิลสันนะครับไม่รู้นะเดี๋ยวดูเช็คอีกทีนะครับวิลสันมันมีกี่คนกันแน่นะเพราะมันหลายคนเหลือเกินนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าผิดพลาดไปนะครับ สักครู่นะ นิวคาสเซิลนะครับ ก็โอ้โหมันมี <laughs> ยังไงกันนะครับ นี่เอาคาร่าวิลสันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ นิวคาสเซิล ดู squad เลยนะครับว่ามีใครบ้างอะไรยังไงนะครับ อ๋อก็คนเดียวแหละครับ <laughs> นะก็น่าก็จะถูกแล้วที่ผมคิดไว้แต่ว่าเบอร์เขาใส่เหมือนจะคาราวิลสันมาเลยนะครับโจโจ้ชิวี่แมริชี่อะไรก็ไม่รู้อาการบาดเจ็บเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวติดตามช่องอื่นๆได้นะที่ข้อมูลแน่นกว่านี้นะผมไม่ได้ เก็บตกมานะครับในประเด็นเกี่ยวกับนักเตะอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับแต่ว่าก็คือเชลซีผมมารีวิวเชลซีอย่างเดียวแล้วกันนะครับ คู่แข่งก็ ช่องอื่นๆที่เขา รวบรวมข้อมูลที่มันแน่นกว่านี้ก็ไปติดตามได้นะครับแต่ว่าเชลซีผมเชื่อประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นที่อาจจะถอดแบบ WhoScored ออกมาเลยก็ได้นะครับชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีอยู่เกมนึงอย่างเกมก่อนหน้านั้นที่ มาเตโอโควาซิชนะก็เกมกับเชฟยูครับก็โควาซิชก็คล้ายๆแบบลงสนามมาแทนไคฮาแวร์ตนะครับก็น่าจะเป็นชุดนั้นนะครับ เปลี่ยนเตียโกซิวาเป็นรูดิเกอร์อะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch นะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ เชลซีนะติดตามเชียร์กันได้นะครับก็เดี๋ยวจบเกมนี้แล้วเราต้องไปเยือนกับแลนส์แล้วก็เกมสำคัญนะครับ สำคัญเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับในเกมกับสเปอร์อย่างนี้จะจัดหนักจะหาข้อมูลมานะครับสำหรับคู่ของเชลซีกับสเปอร์ในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ก็ก่อนจากไปนะครับฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับฝากติดตามช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับอย่างนี้ยังสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในช่วง After the Match นะครับสวัสดีครับ